รับประกัน สิบ ปี หนึ่งแสนกิโลนะคะ วันนี้มีเคสลูกค้ามารับรถเป็นน้องนิสสันอเมร่านะคะ ซึ่งลูกค้าเป็นพนักงานบัญชีนะคะ ออกคนเดียวนะคะ แล้วก็เพียงวันเดียวก็รู้ผลอนุมัติทันทีเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเบลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องเบลกำลังจะส่งมอบรถนะคะแบรนด์รถนิสสันอเมร่าปี สองพันสิบสาม ค่ะสีน้ำตาลคันนี้ค่ะ ส่งที่หน้าโชว์รูมของเราเลยนะคะ ยามเย็นวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของรถกันนะคะ ว่าเจ้าของรถชื่ออะไรแล้วก็มาจากที่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่
ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อมิ้นค่ะ
น้องเมนนะคะ มาจากที่ไหนเอ่ย
คลองเจ็ดลำลูกกา
ของเจ็ดลำลูกกานะคะ แล้วรู้จักกับมาริโอได้ไงคะเนี่ย
รู้จักทางเพจ
ทางเพจนะคะล่ะแล้วเห็นรถเนี่ยถูกใจไหม
ถูกใจค่ะ
ชอบไหมคะ ชอบไหม
ชอบ
ชอบชอบนะคะ และน้องมิ้นจ๋าทำงานอะไรเอ่ย
อ่าเป็นบัญชีอยู่ตลาดบริษัทค่ะ
เป็นเป็นพนักงานบริษัทนั่นเองนะคะ น้องมิ้นซื้อคนเดียวใช่ไหม
ใช่
ผ่านง่ายไหม
ผ่านง่าย
แล้วเอกสารก็ไม่ยากใช่ไหมลูก
ใช่
เอกสารก็ไม่ยากค่ะ น้องมิ้นซื้อคนเดียวนะ แล้วก็อนุมัติภายในกี่วันเอ่ย
หนึ่งวัน
ภายในหนึ่งวันนั่นเองนะคะ แล้วก็น้องมิ้นบอกว่าชอบมากก็คือเป็นของขวัญให้ลูกด้วยนะ
ใช่
นะคะพรุ่งนี้ก็หวยออกแล้วนะนะขอให้เฮงๆรวยๆนะคะน้องมิ้นค่ะน้องมิ้นค่ะที่อยากจะฝากให้น้องมิ้นช่วยแนะนำเพื่อนๆหน่อยได้ไหมเผื่อใครที่แบบว่าอายุน้อยเหมือนเรานะ อายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็ซื้อคนเดียวไม่มีคนค้ำด้วย อนุมัติง่ายภายในหนึ่งวันนะคะ แล้วก็อยากจะให้น้องมิ้นนะคะแนะนำเพื่อนๆหน่อยได้ไหมเผื่อใครอยากจะออกรถแนะนำเพจให้พี่หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะใครสนใจก็มาที่เพจ มาริโอ้มอเตอร์ ได้เลยค่ะลำลูกกาสาขาลำลูกกา
นะคะเอาน้องมิ้นขอย้ำอีกครั้งหนึ่งออกรถกี่บาทเอ่ย
ศูนย์บาท
ออกรถศูนย์บาทนะคะ แล้วก็ได้รับประกันจากทางร้านกี่ปี
สิบปีค่ะ
สิบปีนะคะ ขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้น้องมิ้นนะคะออกรถเพียงแค่ศูนย์บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ได้รับประกันถึง สิบ ปีหรือ หนึ่งแสนกิโลเลยค่ะ ยังไงพี่ก็ต้องขอบคุณน้องมิ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็น้องดิวนะคะ ที่ไว้วางใจให้พี่เบลดูแลเรื่องรถคันนี้นะคะ ไว้โอกาสหน้าเผื่อเป็นลูกค้าท่านไหนนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่ มาริโอ้มอเตอร์ รถสวยระดับที่หนึ่งค่ะ บ๊ายบาย
โอ้โห แถมลูกค้ายังอายุ ยี่สิบสอง เท่านั้นเองนะคะ ออกคนเดียวเองอะใครที่อยากได้รถแบบนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก สอง เก้า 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 วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ